คลิปนี้เราจะมาเช็คดูอาการเครื่องรีดผมเครื่องนี้ครับ ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อม ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ซื้อใหม่ครับ เบื้องต้นก็เห็นสายไฟขาดอยู่ครับ เป็นรอยไหม้ ไม่รู้ไหม้จากสาเหตุอะไร ไม่รอช้าผมก็แกะ ขันน็อตแกะออกมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเช็คสายไฟดูว่ามันมีจุดไหนขาดอีกหรือเปล่า มันยังจะใช้ได้อยู่ไหมไอ้สายไฟเส้นเดิมเนี่ย ผมก็จะใช้มัลติมิเตอร์ในการเช็คสายไฟดูครับว่ามันขาดหรือไม่ขาด นี่ครับ เส้นแรก ค่าขึ้นอยู่นะครับ ไม่ขาด มาดูเส้นที่สอง เส้นที่สองก็ไม่ขาดครับสรุปมันขาดอยู่แค่ตรงนั้นแหละครับ ตรงเดียว มันน่าจะเกิดจากการพับเก็บม้วนสายนี่แหละครับ เดี๋ยวด้านในผมจะทำความสะอาดแผ่นปริ้นนี่มันมีหยากไย่เข้าไปเต็มเลย ถ้าผมจะต่อเข้าไปตรงนี้เลยมันก็จะดูไม่สวยงามเท่าไหร่ ผมจะถอดอันนี้ออกมาครับ ถอดไอ้สายไฟที่มันขาดตรงเนี้ย นี่ผมก็ได้ถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการปอกสายไฟสวมเข้าไปครับ แล้วไอ้ตรงนี้เราก็ต้องใช้กาวหยอดด้วยนะครับ นี่ผมก็จะบัดกรีเข้ากับแผงวงจร ดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เราต้องต่อไฟป้อนเข้าไปก่อน เราถึงจะรู้ว่ามันได้ไม่ได้ นี่นะครับ โอ้โห ไฟเข้าด้วยครับ แจ๋วเลย สายขาดอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะลองหนีบถุงให้ดูครับ ไม่มีผมหนีบให้ดู นี่นะครับ แจ๋วเลย ใช้เป็นเครื่องซีลถุงได้เลยนะเนี่ย โอ้ แจ๋ว